มาถึงช่วงข่าวดีวันนี้นำมาฝากทุกท่าน จากบทพระวรสาร ตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกบทที่สิบสองข้อที่สิบแปดถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ด บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกความว่า ต่อมาชาวสะดูสีบางคนมาพบพระเยซูเจ้า คนเหล่านี้สอนว่าไม่มีการกลับคืนชีพ เขาทูลถามพระองค์ว่าพระอาจารย์โมเสสเขียนสั่งไว้ว่า ถ้าพี่ชายตายทิ้งภรรยาไว้โดยไม่มีบุตร ก็ให้น้องชายของเขารับเอาหญิงนั้นมาเป็นภรรยา เพื่อจะได้สืบสกุลของพี่ชาย ยังมีพี่น้องเจ็ดคน คนแรกมีภรรยาแล้วตายไปโดยไม่มีบุตร คนที่สองก็รับนางเป็นภรรยาแล้วตายไปโดยไม่มีบุตร คนที่สามก็เช่นเดียวกันทั้งเจ็ดคนไม่มีบุตรเลย ในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายไปด้วย เมื่อมนุษย์จะกลับคืนชีพในวันกลับคืนชีพ หญิงนั้นจะเป็นภรรยาของใครเพราะทั้งเจ็ดคนต่างได้นางเป็นภรรยา พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านคิดผิดไปแล้วมิใช่หรือ ท่านไม่เข้าใจพระคัมภีร์และไม่รู้จักพระอานุภาพของพระเจ้า เมื่อผู้ตายจะกลับคืนชีพนั้นจะไม่มีการแต่งงานเป็นสามีภรรยากันอีก แต่เขาจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ ส่วนเรื่องผู้ตายกลับคืนชีพนั้น ท่านไม่ได้อ่านหนังสือของโมเสสตอนที่กล่าวถึงพุ่มไม้หรือว่า พระเจ้าตรัสกับเขาอย่างไรพระองค์ตรัสว่าเราคือพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ พระองค์มิใช่พระเจ้าของผู้ตายแต่เป็นพระเจ้าของผู้เป็น ท่านคิดผิดไปมากทีเดียว คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกเราจะเห็นได้จากพระคัมภีร์ จากบทบัญญัติของพระคัมภีร์เดิม ในครั้งนั้นถ้าชายคนใดตายไปโดยไม่มีบุตรพี่ชายหรือน้องชายของเขา ต้องแต่งงานกับภรรยาม่ายของเขาเพื่อให้มีลูก เพื่อให้มีลูกไว้ดูแลหญิงผู้นั้นและให้ครอบครัวนั้นสืบสายดำรงต่อไป ลูกคนแรกที่เกิดมาจากการแต่งงานนั้นจะถือว่าเป็นทายาทของผู้ตาย วันนี้พระเยซูเจ้าตอบ ถ้อยคำที่พระเยซูเจ้าตรัสตอบไม่ได้หมายความว่าในอาณาจักรของพระเจ้าคนจะจำคู่ครองของเขาไม่ได้ หากแต่หมายความว่าระเบียบแบบแผนใหม่ของพระเจ้า จะไม่ใช่ภาคขยายต่อจากชีวิตนี้ ไม่ใช่ชีวิตภาคสองอย่างแน่นอน ไม่ได้ใช้กฎเกณฑ์สรีระและธรรมชาติแบบเดิมอีก หากแต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้มุ่งหมายให้คำตรัสของพระองค์โดยเฉพาะในข้อที่ยี่สิบห้าเป็นคำขาดในเรื่องชีวิตสมรส ในสวรรค์ แต่พระองค์ที่ตอบเช่นนี้เพราะว่าพระองค์ปฏิเสธที่จะตอบปริศนา และตกหลุมพราง ที่ได้ ตั้งคำถามเอาไว้ วันนี้ชาวสะดูสีตั้งคำถามเอาไว้เพื่อที่จะให้พระองค์ตกหลุมพราง ทรงเลี่ยงไม่ตอบคำถามเรื่องหญิงที่แต่งงานหลายครั้งแต่พระองค์ทรงตอบคำถามเขาเกี่ยวกับการกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย คำถามที่แท้จริงของพวกสะดูสีวันนี้ไม่ใช่เรื่องการแต่งงานครับ คำถามของพวกเขาวันนี้ไม่ใช่เรื่องแต่งงาน แท้จริงแล้วเป็นหลักข้อความเชื่อเรื่องการกลับเป็นขึ้นมาจากตาย เนื่องจากพวกสะดูสีเชื่อแต่พระธรรมห้าเล่มแรกเท่านั้น วันนี้พระเยซูเจ้าจึงยกข้อความจากหนังสืออพยพบทที่สามข้อที่หกมาเพื่อพิสูจน์ว่าชีวิต หลังจาก ความตาย เพราะฉะนั้นเมื่อโต้แย้งกับสะดูสี หลายคนในวันนี้โดยเฉพาะในเรื่องของ ที่เขามองข้าม ข้อนี้ไป วันนี้พระเจ้าพระองค์ตรัสถึงอับราฮัมอิสอัคและยาโคบหลังจากที่พวกเขาตายไปแล้วหลายปี ราวกับว่าพวกท่านเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ พันธสัญญาของพระเจ้ากับประชากรทั้งมวลยังคงอยู่ ไปจนหลังความตาย เราคือพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ พระองค์มิใช่พระเจ้าของผู้ตายแต่เป็นพระเจ้าของผู้เป็น ท่าน คิดผิดไปมากทีเดียว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ